อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของ ผมหยักโศกนะครับ ทรงที่จะทำจะเป็นทรงทูบ็อกนะครับ ผมของน้องทำได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้หยักมากเนาะ แล้วก็มี ผมสีขาวแซมด้วยเดี๋ยวดูตรงนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาผมหยักโศกกันนะครับ
พอวิเคราะห์เส้นผมวิเคราะห์ทรงผมก่อนแล้วนะครับ ว่าตกลงทำ ทูบ็อกได้นะครับ แล้วก็มาขึ้นทรงนะครับ ก็คือการตัดฐานด้านล่างด้วยเบอร์สองนะครับ พอตัดขึ้นทรงแล้วก็ พาลูกค้าสระผมนะครับ สระให้สะอาดเลยนะครับ ล้างคราบมันสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็เป่าพอหมาดเนาะ แล้วก็ ลงน้ำยาปรับโครงสร้างหรือน้ำยายืดนั่นเองนะครับ ลงให้ชุ่มให้ทั่วนะครับ ค่อยๆ ป้ายน้ำยาไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube เท่าไหร่นะครับ คือช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ติดตามที่ TikTok หรือ ไอ จี ร้าน Facebook เพจร้านก็ได้นะครับ เราก็จะเจอกันในช่องทางนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ต้องมาอัดคลิปอะไรเงี้ย ก็ติดตามในสามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ <coughs> มาเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยในการหนีบผมเนาะ ก็หนีบ ใช้ความร้อนนะครับ ไม่เกินสองร้อยนะครับ ก็ดูความ แข็งแรงของเส้นผมของลูกค้านะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ค่อยๆหนีบไปนะครับ ให้เขาโค้งมีวอลลุ่มเล็กน้อยนะครับ พอเราหนีบเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ลงตัวล็อกได้เลย ในขั้นตอนในการลงตัวล็อกนะครับ ก็อาจจะต้องใช้แกนยกโคน ผมนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้แกนยกโคนผมเนี่ย อาจจะเรียบแบนติดหนังหัวไปนะครับ ให้เขา ยกมีวอลลุ่มสักนิดนึง
ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ผลงานในการยืดวอลลุ่มในวันนี้นะครับ หายไปแล้วนะครับไอที่ผม หยิกนะครับหยิกงอหยักโศกนะครับผมอันนี้ผมยืดแบบเป็นแค่โค้งวอลลุ่มเป็นโค้งตัว C นะครับผม ตรงนี้นะครับ ของลูกค้า ท้ายทอยแบนนะครับผมอันนี้ก็ยืดให้เขามีเนื้อผมให้ดูโค้งทุยนะครับผม มาดูงานฝั่งนี้กันนะครับ แนวผมเชื่อมกัน งานในวันนี้ที่ทำทรงก็เป็นทรงทูบ็อกนะครับ